ไม่เป็นนะจะเอาแต่ชนะพ่อแม่จะเอาแต่ชนะสังคมเอาแต่ชนะนะเพื่อนฝูงเอาแต่ชนะทุกอย่างชีวิตเธอมีแต่แพ้นะอาจารย์แค่บอกแล้วต่อไปเธอก็จะมีแต่ความทุกข์เมื่อเธอแก่เฒ่านะ วันนี้รายการธรรมะสัญจรศาลนาคราชนะครับนะอาจารย์แห้วขอด้วยบุญบารมีขององค์พระเจ้าเทพเทวารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในเมืองมนุษย์ในทั่วจักรวาลนี้ได้ดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้มีใจบุญใจกุศลมีศีลมีทานมีบุญบารมีอยู่ในจิตในใจที่เป็นกุศลเป็นบุญเป็นกุศลที่สามารถที่จะทำให้ท่านเกิดมาในภพภูมินี้หรือภพภูมิใดที่เป็นมนุษย์ได้ต่อภพต่อชาติต่อภูมิให้เรานั้นได้เลื่อนชั้นนะไม่ตกไม่ต่ำนะเกิดมาเป็นคนทีไรเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่มีตกไม่มีต่ำเพราะบุญที่เรามีศีลมีทานมีบารมีที่มีจิตใจเป็นบุญนะอย่างนั้นก็ขอวันนี้รายการธรรมะสัญจรศาลนาคราชอาจารย์แห้วคงไม่มีอะไรก็อยากให้ฝากลูกๆหลานๆทุกคนนะไม่ใช่ว่าอาจารย์แห้วดีแต่เราต้องรู้ว่า คนเกิดมาเนี่ยต้องฝากลูกหลานไว้ว่า รู้จักคำว่ากตัญญูกตเวทีไหม รู้จักคำว่าสัมมาคารวะไหม รู้จักผิดถูกไหมถ้าเธอไม่รู้จักผิดถูกเธอก็ต้องไปเกิดใหม่นะเกิดกี่ชาติวันนี้เธอเกิดมาสวยงามหล่อแต่เธอไม่มีอะไรไม่มีสัมมาคารวะแยกผิดแยกถูกไม่เป็นนะจะเอาแต่ชนะพ่อแม่จะเอาแต่ชนะสังคมเอาแต่ชนะ นะเพื่อนฝูงเอาแต่ชนะทุกอย่างชีวิตเธอมีแต่แพ้นะอาจารย์แค่บอกแล้วต่อไปเธอก็จะมีแต่ความทุกข์เมื่อเธอแก่เฒ่านะหรือไม่อย่างนั้นฟ้าดินอาจจะเอาชีวิตเธอไปก็ได้เธอยังไม่ถึงเวลานะงั้นก็ฝากลูกหลานไว้เนี่ยอย่าไปทำนะ ประเทศไทยเนี่ยอยู่ได้เพราะอะไรบารมีราชวงศ์จักรีบารมีองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยแผ่นดินเราเนี่ยแผ่นดินเราแหละเล็กๆนะแต่ทำไมพวกใหญ่ๆไม่สามารถที่จะมาอยากได้แผ่นดินไทยเพราะมีองค์พระมหากษัตริย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลองสิประเทศไทยเนี่ยลองไม่มีพระมหากษัตริย์ที่ดีอย่างนี้นะประเทศอื่นลุกลามไปแล้วอาจารย์เนี่ยบอกดูนั่นประเทศต่างๆที่รอบๆเราน่ะ แค่เขาตอนเนี้ยไม่มีแล้วนะใช้มีดมาฟันกัน ตุ้มระเบิดนิวเคลียร์ตุ้มตุ้มตุ้มตายหมดประเทศไทยนี่ดีที่สุดแล้วงั้นก็ฝากลูกหลานไว้นะ ผิดแล้วต้องยอมหมอบผิดแล้ว วันนี้เธอโดดเรียนเธอทำผิดเธอยังด่าพ่อแม่อีกอ่ะ มันใช้ได้เหรอเดี๋ยวนี้ นะเธอ ทุกอย่างที่พวกเธอเกิดมาเนี่ยก็อาศัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเนี่ยหยอดข้าวหยอดน้ำจนโตเป็นใหญ่ จนได้ดิบได้ดีโตขึ้นมาได้เรียนหนังสือโตมาได้มีบ้านมีรถมีทุกอย่างก็เพราะอาศัยคุณของพ่อแม่คุณของปู่ย่าตายายนี่แหละเธอเกิดมาเธอมีแต่อะไร นะโดดเรียนเธอก็บอกว่าถูกนะไม่เรียนหนังสือก็บอกถูกติดยาก็บอกว่าถูกนะ แต่พอหมดตัวก็โทษพ่อแม่ว่าเกิดมาทำไมพาจนนี่แหละเขาเรียกว่า ไร้ความคิดไร้สติปัญญาพวกเธอสุดท้ายพวกเธอจะไม่ได้อะไรมีแต่นรกรออยู่ข้างหน้ามีแต่พระเพลิงจะรอเผาแล้วเธอก็จะทุกข์ตลอดเวลางั้นฝากลูกหลานไว้นะ ผิดแล้วต้องรู้จักหมอบผิดแล้วต้องรู้จักหุบปากนะ เธอไม่มีจิตใจที่อะไรเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเธอจะมาบอกว่าเป็นเด็กเธอบอกว่าไม่รู้เรื่องนะยังเป็นเด็กเด็กเนี่ยอยู่ป.5 ยังรู้จักไหว้พระแล้ว เธอเป็นใครนะงั้นอาจารย์ฝากไว้นะอาจารย์ก็ไม่ได้เก่งอยากด่าอาจารย์แห้วก็ด่าไปเลยนะแต่อย่ามาด่าที่ศาลเจ้านาคราชนะอาจารย์แห้วบอกนะถ้าเก่งจริงเธอก็ไปทำไม่จำเป็นต้องไปรอนักข่าวหรอกเอาของดีๆมาทำนะอย่าไปเอาของชั่วเลยนะเขาทำมาดีพี่ปู่ย่าตายายบรรพชนเขาทำมาเยอะนะต้องรู้จักหมอบรู้จักหุบปากด้วยนะผิดแล้วรู้จักหุบปากอาจารย์บอกให้เลยนะเนี่ยดีนะพี่ตำรวจเขายังรู้จักนะถ้าเขาไม่เป็นคนอะไรใจหนักแน่นนะอาจารย์แห้วบอกแต่ถ้าเป็นอาจารย์แห้วอาจจะไม่ได้อย่างนั้นนะบอกก่อนเลยนะคนนะเราต้องรู้จักคุณของคนนะคุณคนนะต้องรู้จักคุณแผ่นดินเป็นอะไรวันนี้ที่เธอมีบ้านนอนอยู่เพราะว่าคุณของพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ให้ใครอื่นมาลุกลานบางคนคิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองได้อาจารย์แห้วยังไม่เก่งเลยอาจารย์ยังไม่ได้เท่าขี้เล็บของพระองค์ท่านเลย นะเนี่ยพวกคนไม่รู้เรื่องนะวันนี้เธอจนเธอลำบากเธอจะมาโทษพ่อแม่ ว่าพ่อแม่พาเธอลำบากก็เธอนอนขี้เกียจอ่ะ นั่นน่ะถึงเวลาเรียนเธอก็ไม่เรียน นอนถึงเวลาเรียนไปมีผัว เนี่ยถึงเวลาเรียนอะไรมีเมีย พอแม่ตายมากอดศพแม่มีประโยชน์เหรอ คนมันไม่รู้จักคิดอ่ะอาจารย์บอกให้เลยนะผัวเมียไม่ใช่ของเราจำไว้วันนี้เราตายเมียก็ต้องเอาผัวใหม่ เราตาย วันเนี้ยเมียก็ต้องเอาผัวใหม่ผัวตายวันนี้เมียก็เอาผัวใหม่ลาเมียตายเราตายเมียก็ต้องเอาผัวใหม่แล้วก็
ครับวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณนะหากท่านใด ศิษยานุศิษย์รักอาจารย์แห้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์บ้างนะสวัสดีครับ